วันที่ 29 กันยายน 2566 เวลา 11 นาฬิกา พลตำรวจตรีบุญยวัฒน์ เกิดกล่ำ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง เป็นผู้แทนคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจลำพูน ได้ร่วมกันแถลงความคืบหน้าในปัญหาการทุจริตสหกรณ์ออมทรัพย์ลำพูนและการตรวจสอบข้อเท็จจริง เนื่องจากสมาชิกสหกรณ์ต่อได้ตรวจพบการใช้งานแอปพลิเคชัน Smart Member พบว่ามีรายการกู้เงินฉุกเฉิน โดยที่ตนเองยืนยันว่าไม่ได้ทำสัญญากู้เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2566 จำนวน 100,000 บาท และคณะกรรมการยังได้รับทราบข้อมูลทำนองเดียวกันจากสมาชิกสหกรณ์รายอื่นๆ อีกหลายท่าน จึงรวมกันกับคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง พบเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจลำพูน 4 รายกระทำความผิด ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้าง ปลอม และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม จึงมีคำสั่งไล่ออก ซึ่งอยู่ในขั้นตอนแจ้งข้อกล่าวหา สอบสวนลงโทษจากกรณีผู้ที่ถูกปลอมแปลงหนี้ จะไม่ต้องรับผิดชอบหนี้ที่ตนมิได้กู้แต่อย่างใด และค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจึงไม่สามารถจัดให้มีเงินปันผลประจำปี 2566 ได้แต่อย่างไรก็ตามทางคณะกรรมการได้หาแนวทางเยียวยาให้สมาชิก ซึ่งอยู่ระหว่างศึกษาความเป็นไปได้และพิจารณาหาแนวทางเพื่อแก้ไขปัญหากรณีดังกล่าว ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน มนู พุทธิมูล รายงาน